พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวกับคณะนักกีฬา อีสปอร์ต ทีมชาติไทยที่ได้รับเหรียญทองจากกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนามและนักกีฬา อีสปอร์ต ที่ได้รับรางวัลแชมป์โลกซึ่งเข้าพบนะคะในตอนหนึ่งว่าขอให้ติดตามว่ารัฐบาล เจ็ด ปีเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ค่อนข้างใจร้อนค่อนข้างอยากจะให้เร็วๆแต่ทุกอย่างมีขั้นตอนทางกฎหมายค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะบอกว่าให้ฝ่ายค้านนะคะมองเห็นว่าถ้ารัฐมนตรีคนไหนปฏิบัติหน้าที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่เหมาะสมหรือมีการทุจริตควรไปใช้วาระในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในการอภิปรายที่ตัวรัฐมนตรีโดยตรงค่ะไม่ใช่การพิจารณางบประมาณค่ะทนายเดชานะคะหรือว่าคุณเดชากิติวิทยานันท์ค่ะอดีตทนายความของคุณพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะคะเข้ายื่นหนังสือต่อพันตำรวจเอกภูมิระพีสังทองผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการกองปราบปรามค่ะกรณีที่ถูกคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าสสเต้นะคะหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลข่มขู่ทำร้ายร่างกายหากไม่หยุดวิจารณ์คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าคุณพอลเปโลซีสามีของคุณแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐหรือว่าสภาคองเกรสถูกเจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนทางหลวงของรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐจับกุมในข้อหาขับขี่รถยนต์ขณะมีอาการมึนเมาสุราหรือว่าเมาและขับนะคะเมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมาตามวันเวลาท้องถิ่นค่ะ